สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ocean Gang Ocean Group
Ocean Gang Ocean Group วันนี้นะคะพวกเราขออาสานะคะ พาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่พักนะคะ ที่พูดได้ว่าพอเข้ามานะคะ ก็จะพบแต่ความสงบนะคะ และธรรมชาติและที่สำคัญนะคะ ติดริมน้ำกันเลยทีเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครได้มีโอกาสได้มาพักผ่อนที่นี่นะคะ จะได้อยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ และวิถีชีวิตริมคลองบางกอกน้อยที่สำคัญนะคะ เดินทางไม่ไกลด้วยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราทั้ง สาม คนนะครับก็อยู่กันที่บริเวณด้านหน้าชานบางกอกน้อยบูติคโฮเทลนะครับและแน่นอนนะครับใน อี พี นี้นะครับเราก็กินเที่ยวจบในที่นี่นะครับเพราะว่าร้านอาหารที่เราจะพาทุกท่านไปชิมนะครับก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับและตอนนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากให้พวกเรานะฮะพาเที่ยวโซนโรงแรมตรงนี้แล้วนะครับงั้นถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
ในตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านในบริเวณโรงแรมกันแล้วค่ะ เพียงแค่ก้าวเข้ามาก็สัมผัสถึงกลิ่นอายวิถีชีวิตชาวชุมชนบางกอกน้อยนะคะ ได้อย่างลงตัวและกลมกลืนกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าโรงแรมนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณชุมชนเก่าแก่นะครับที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับและสร้างให้กลมกลืนกับวิถีชุมชนของชาวบางกอกน้อยนั่นเองนะครับ
และที่พักแห่งนี้นะคะ ก็ต้องการให้ผู้ที่เข้าพักเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ของธรรมชาติอีกด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับนั่นก็คือชานไม้หรือทางเดินไม้นั่นเองนะฮะเขาออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่พักอาศัยนะครับได้ใช้พื้นที่ส่วนกลางนะครับได้อย่างเต็มที่นะครับและที่สำคัญนะครับโครงสร้างไม้นะครับทั้งหลังเป็นไม้สักนะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของโรงแรมที่นี่อีกด้วยนะครับ
และในส่วนการบริหารจัดการของโรงแรมนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะ เพราะทำให้คนเนี่ยได้รู้จักและจดจำไม่แพ้กับโรงแรมที่อื่นเลย
ต้องขอบอกเลยนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ เป็นเรือนพักริมน้ำค่ะ ที่สะอาดสะดวกนะคะ สามารถให้คุณลูกค้านะคะ มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ได้อย่างเต็มที่ค่ะ และวันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมห้องพักกันค่ะ
Swear it stays way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับโรงแรมอาคารไม้สักริมน้ำนะคะ ที่มีจุดเชื่อมต่อกันด้วยชานไม้ และออกแบบภายในสไตล์ Simply as is ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเรียบง่ายสบายๆ
เลยทำให้พวกเราทั้งสามคนนะครับลืมนะฮะความเป็นอาคารไม้เก่านะฮะและที่นี่ก็ยกอาคารไม้ให้เป็นระดับสากลนะครับและที่สำคัญนะครับรอบพื้นที่บริเวณนะครับก็มีพื้นที่สีเขียวนะครับทำให้ผู้ที่พักอาศัยนะครับได้รู้สึกผ่อนคลายและสบายกันไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เช่นเดียวกับบริการของ Ocean Life ไทยสมุทรนะคะ แต่จะเป็นบริการด้านไหนนะคะ ไปพบกับกูรูของเรากันเลยค่ะ
สำหรับการให้บริการหลังการขายก็เป็นเรื่องที่พวกเราชาว OCEAN LIFE ไทยสมุทรให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะ และในวันนี้บูก็มีบริการใหม่ๆมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ ไลน์ Ocean Connect ค่ะ เป็นบริการที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกลูกค้าประกันกลุ่มทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบัตรประกันกลุ่มแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-card การตรวจสอบข้อมูลความคุ้มครอง การบริการส่งเคลมสินไหมออนไลน์หรือ Easy Claim การค้นหาโรงพยาบาลในเครือข่าย และอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อประกันรายบุคคลเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่เริ่มใช้งาน ต้องบอกเลยนะคะว่า ไลน์ Ocean Connect เป็นบริการที่ให้ความสะดวกรวดเร็ว เสมือนมีตัวแทนอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยค่ะ และอีกหนึ่งบริการที่จะแนะนำก็คือ Ocean Club Application ค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้าประกันกลุ่มได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากร้านค้าชั้นนำมากมายนะคะ และที่สำคัญยังมีกิจกรรมเพื่อสะสมโอชิคอยอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดิน วิ่ง ปั่นจักรยาน และนอน หรือกิจกรรมตอบแบบสอบถามกับ Ocean Life ไทยสมุทรที่มอบความสุขให้กับทุกท่าน ส่งตรงเพียงปลายนิ้วเลยนะคะ สำหรับ อี พี หน้า บูจะมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำ ติดตามกันได้ที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วง Enjoy Eat กับ Ocean Gang ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเราไม่ได้มาธรรมดาแน่นอนนะฮะเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารของทางร้านนี้นะครับ นั่นก็คือคุณปอนะครับ เป็นผู้จัดการร้านของที่นี่นะครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญพบคุณปอได้เลยนะครับ
ก็ปอเป็นผู้จัดการร้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็จะช่วยแนะนำเมนูอาหารให้พี่ๆกันนะคะ
ครับผม
เริ่มต้นด้วยที่เมนูแรกเลยนะคะ ตัวอาหารตัวแรกค่ะ
ได้ครับผม
จะเป็น smash avocado ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น base เนี่ยจะเป็นขนมปัง sourdough ค่ะ แล้วก็ top บนด้วยเบคอน แล้วก็จะเป็น scrambled egg ค่ะ ส่วนข้างๆจะเป็นผักให้ลูกค้าทานเนี่ยก็จะเป็นพวกเอา white rocket tomato salsa แล้วก็ smash avocado นั่นเองค่ะ
ครับผม
ส่วนจานต่อไปตัวนี้ค่ะอ่าจะเป็น fan tart ค่ะ fan tart จะเป็นทาร์ตที่เป็นแบบทาร์ตคัสตาร์ดอะค่ะ แล้วก็เราจะโรย crumble ด้านล่างให้ลูกค้าทานด้วยทานคู่กันอร่อยมากค่ะ
ครับ
แล้วก็เมนูถัดไปค่ะ ตัวนี้จะเป็นเมนู brunch ของเราอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นเขาเรียกว่า egg royale ค่ะ ก็คือ base ก็เป็นขนมปังเหมือนกับเมนูนี้เลย แต่ว่าด้านด้านล่างเนี่ยเราจะ
ครับ
top ด้วย smoked salmon ค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็น poached egg ค่ะ แล้วก็ราดด้วยซอสที่เขาเรียกว่า hollandaise ค่ะพี่แล้วก็จะมีอิคุระด้วยค่ะ
ครับผม
เป็นกิมมิคเล็กๆ ให้ลูกค้าได้ทานง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
ส่วนเมนูสุดท้ายเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเต้าหู้หยกค่ะ เป็นเต้าหู้ที่ทำจากถั่วเขียวค่ะ แต่ว่า texture ที่เราทานไปแล้วเนี่ยค่ะ รสชาติเขาจะเหมือนกับลูกชิ้นปลาเลย แต่ว่าบอกเลยว่าเมนูนี้ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ค่ะ
อืม ครับผม ส่วนเมนูน้ำสีสันด้านหน้าเรานี่เป็นเมนูฮิตของที่นี่ด้วยไหมครับ
ใช่แล้วค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นฟลามิงโกลาเต้ค่ะ
อา
เมนูต่อไปค่ะจะเป็น Blue Lemonade ค่ะ ก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็จะเป็นอัญชันมะนาวโซดานั่นเองตัวนี้จะเป็นกาแฟอีกตัวหนึ่งค่ะ
อืม
เรียกว่า Peppermint Coffee ค่ะ ตัวนี้แนะนำเป็นอเมริกาโน่ shake กับสตรอเบอรี่ลิ้นจี่แล้วก็เลมอนค่ะ
โอ้ โหพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ทำให้พวกเราทั้งสามคนเนี่ยอยากจะลองชิมแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณปอมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ก่อนจะมาชิมอาหารของทางร้านนะคะ ก็ขออนุญาตถอดแมสกับฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ก่อนนะคะ มาเริ่มที่อันแรกกันเลย ของพาวนะคะก็จะเป็นเมนู Smash Avocado นะคะ นี่เลย
อะไรครับเนี่ย
ขนมปังกรอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตท็อปปิ้งอะโวคาโด มาเริ่มที่คำแรกกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งขนมปังเบคอนนะคะอะโวคาโดแล้วก็ไข่ด้วยนะคะ เริ่มชิมเลย ตัวอะโวคาโดนะคะ พอทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความเค็มปะแล่มปะแล่มรวมกับความนวลของตัวอะโวคาโดเอง พอทานรวมกับขนมปังก็เบคอนก็จะมีความเค็มรวมเข้ามาด้วย รวมแล้วเนี่ยคือผสมผสานกันอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ต่อไปก็เป็นเมนูของออยนะครับ Egg Royal นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าตัวหน้าตานะครับน่ารับประทานมากๆเลยนะฮะ อ่ะ คือไข่แดงด้านในนะครับก็ไม่ถึงกับสุกมากนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนลาวาครับไหลเยิ้มออกมานะฮะชิมแล้วนะ อืม มันผสมผสานระหว่างตัวขนมปังนะครับที่จะมีรสชาติเหมือนที่น้องพาวแจ้งเลยก็คือเป็นรสชาติออกเค็มนิดนึงนะครับอีกรอบนึง ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้นะครับก็ใช้คำว่าอร่อยแบบลงตัวเลยนะครับทุกคนก็คือทั้งในเรื่องของรสชาติขนมปังเองนะครับรวมถึงตัวแซลมอนนะครับที่มีกลิ่นของการสโมกสโมกควันมาเนาะยังไงก็ฝากแฟนๆรายการนะครับคิดถึงเมนูอาหารของร้านนี้ก็อยากให้นึกถึงตัว Egg Royal ตัวนี้ด้วยนะครับ
เมนูของกิกนะคะคือเป็นเต้าหู้หยกค่ะที่ทำมาจากถั่วเขียวนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะคนเป็นเป็นอาหารทานเล่นนะคะที่สามารถทานได้ง่ายๆนะคะ จิ้มน้ำจิ้มหน่อยนะคะ พอได้จิ้มกับน้ำจิ้มแล้วนะคะ น้ำจิ้มตัวนี้ค่ะจะมีเป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มบ๊วย ซึ่งจะมีความหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆเค็มนิดๆตัดกับถั่วที่เขาโรยท็อปปิ้งเข้ามานะคะ ก็คือมันจะมีความมัน texture ที่กัดไปก็คือจะดีมากเลยค่ะ
ก็เท่ากับว่าเมนูนี้เป็นเอาใจสายสุขภาพ
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไว้ทานเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคมากเลยค่ะ
สุขภาพแล้วเราก็ต้องมาของหวาน
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมนูคัสตาร์ดทาร์ตค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นคัสตาร์ดเลมอนตัวนี้ค่ะก็จะมีความมีความเนียนของเนื้อไข่นะคะซึ่งมีความละมุนและยิ่งกินกับพวกกาแฟกาแฟก็จะมีความขมตัดกับความหวานยิ่งทำให้ลงตัวซึ่งเมนูนี้นะคะสายสายหวานแนวอยากถ่ายรูปสามารถสั่งเมนูนี้มาได้เลยนะคะถ่ายรูปสวยๆได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ
และทั้งหมดตรงนี้นะครับก็เป็นเมนูฮิตของทางร้านนะฮะที่ได้แนะนำให้ชาวแก๊งของพวกเรานะฮะได้มารีวิวการทานนะฮะที่อร่อยอร่อยกันมากเลยนะครับ
ถ้าแฟนๆ รายการท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะมา Enjoy Eating แบบพวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ มาสำรองที่นั่งกันก่อนนะคะ หรือติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ชานบางกอกน้อยนะคะ
แน่นอนฮะเรามารีวิวทั้งทีนะครับเราก็ต้องมีสิทธิพิเศษนะครับให้กับลูกค้า Ocean Life ไทยสมุทรนะครับก็สามารถเลือกรับโปรโมชั่นดีๆกับทางร้านได้เลยนะครับเพียงแค่โชว์นะครับบัตรประกันนะครับ Ocean Life นะครับกับทางร้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นบัตรแข็งพลาสติกนะครับหรือเป็นตัวบัตร e-card นะครับที่เปิดผ่านช่องทาง ไลน์ Ocean Connect หรือ Ocean Club App นะครับก็สามารถรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆกับทางร้านได้เลยครับ
สำหรับในวันนี้นะคะ พวกเราทั้ง สาม คนก็ได้พาคุณผู้ชมทุกท่าน เที่ยวชมโรงแรมชานบางกอกน้อย บูชิโฮเทล และอาร์ตคาเฟ่ที่อยู่ริมน้ำนะคะ และท่ามกลางธรรมชาติ
และได้รับความรู้เกี่ยวกับประกันกลุ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะมีความสุขใน อี พี นี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือสาระบันเทิงจากรายการ Ocean Gang Ocean Group ขอขอบคุณ Ocean Life ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิตติดตามชมพวกเราใหม่ใน อี พี หน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการ Ocean Gang Ocean Group ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้
บ๊ายบาย